สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาตรวจสอบว่า ID ของคุณพังหรือเปล่า และถ้า ID พังต้องแก้ยังไงในคลิปนี้มีคำตอบนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ โดยการดูวิธีแรกก็คือการดูว่าID ของคุณสามารถเลื่อนระดับโลกได้หรือเปล่า โดยวิธีการเลื่อนระดับโลกก็คือการทำ quest เลื่อนระดับโลกโดยการไป ให้มันจะให้เราลงไปลง dungeon นะครับ มันจะมี quest นึงขึ้นมาเป็น quest โลก นั่นก็คือ quest การเลื่อนระดับโลก แต่ว่าถ้าตัวละครของเราไม่สามารถผ่านการเลื่อนระดับโลกได้แปลว่า ตัวละครของเรายังมีเลเวลไม่ถึงหรือว่ายังไม่เก่งพอนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำให้ไปฟาร์มเวลตัวละครก่อน หรือไม่ก็ไปหาอาวุธตีบวกอาวุธให้มันดีกว่านี้ก่อนนะครับ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็คือการ เขาเรียกว่าอะไรนะ การ craft อาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารป้องกันหรือว่า อาหารเพิ่ม damage นะครับ มันจะช่วยทำให้เราเคลียร์อันนั้นได้เร็วขึ้น การเคลียร์ quest เลื่อนระดับโลกได้เร็วขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปก็คือ การเลื่อนระดับโลกมันจะโผล่มาทุกๆ5เวลตั้งแต่เลเวล20 ขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางอันที่มันบังคับเลื่อนระดับโลกให้เองนะครับ วิธี 2 โดยวิธีที่ 2 ก็คือการปั้นตัวละครตรงกับระดับโลกหรือเปล่า สมมุติว่าเราเลเวล AR อยู่ที่ 20 ระดับโลกก็ควรเป็น 1 แล้วส่วนเลเวลของตัวละครก็ควรจะอยู่ตามระดับโลกนั้นๆ ก็ประมาณว่า เรา AR 20 ใช่ไหมแล้วตัวละครเรามันก็ต้องเลเวลประมาณ 50 ถึงหรือ 60เนี่ยผมจำไม่ได้เพราะว่ามันอัพเท่าไหร่ มันต้องอัพให้ตันถึงระดับโลกนั้นๆนะครับ เลเวลตัวละครเราไม่ตรงกับระดับโลกก็แนะนำให้ไปฟาร์มตัวละครนะครับ โดยวิธีการฟาร์มตัวละครก็ไปตีพวกบอสไอ้ที่มัน drop ของของตัวละครนั้นๆถึงอาจจะตีลำบากไปหน่อย แต่ว่าถ้าตีไปแล้วเราได้ของอัพมาก็คุ้มค่าแก่การตีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ตีๆไปเถอะครับ ยังไงเราก็ปั๊มอาหารได้อยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็ชิวๆครับ และวิธีต่อมาหรือว่าเป็นวิธีสุดท้ายนั่นก็คือวิธีที่ 3 โดยวิธีที่ 3 นั่นก็คือการที่เราใช้ทรัพยากรจนหมดนะครับ โดยการใช้ทรัพยากรจนหมดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราใช้ทรัพยากรหมดแล้วนะครับ ก็คือการใช้ทรัพยากรไปอย่างสูญเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เอา ทรัพยากรที่ผมจะ พูดถึงนั่นก็คือเรซินนะครับ โดยเจ้าตัวของเรซินเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ artifact ใช่ลง artifact ตีบอสแล้วก็หรือว่าตี leyline นะครับ มันทำได้หลายอย่างมาก โดยตอนต้นเกมเราจะได้มาเป็น เรียกว่าอะไรนะเรซินอัดเม็ดเออใช่ เรซินอัดเม็ดโดยเรซินอัดเม็ดเราหลังจากเราใช้1อันแล้วเราจะได้เรซินมา 60 อัน ซึ่งมันก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำให้ใช้ทรัพยากรเรซินไปอย่างมีประโยชน์นะครับ โดยวิธีการใช้ทรัพยากรอย่างเรซินเนี่ย ผมจะมีบอกวิธีได้นะครับ ก็วิธีแรกก็คือการที่เราใช้ทรัพยากรอย่างเรซินใช่ไหมเราก็ต้อง รอตัวละครของเรา AR ถึง 45 แล้วก็ ตอน AR ถึง 45 แล้วก็ไปเลื่อนระดับโลกด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้อย่าลืมเลยสำคัญมาก โดยหลังจากตัวละครเราเลเวล45 แล้วก็ให้เราไปลงดัน Artifact ลงด่านสุดท้ายที่เราจะทำได้นะครับ หรือว่าถ้าใครลงไม่ได้ผมก็แนะนำให้กดจับคู่โลกไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีคนมาคอยแบกเราอยู่แล้วนะครับ มันมีคนที่คอยแบกได้แน่นอน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ Thank you บ๊ายบาย.